กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนะฮะเจอกันแบบนี้ก็ต้องมีข่าวสารมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับผม ก็วันนี้นะฮะเมื่อบ่ายวันที่ 14 ธันวาคมคือวันนี้นะครับผม กระทรวงคมนาคมได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนนะฮะที่ นะในหัวข้อนะ อนาคตของสถานีหัวลำโพงนะครับผมก็ได้บทสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ชัดเจนแล้วนะฮะในหลายๆสื่อก็เริ่มออกกันไปบ้างแล้วนะครับผม ก็เขาจะไม่ทุบนะฮะแน่นอน 100% ไม่ทุบ ก็จะลดบทบาทของหัวลำโพงลงนะครับผมจากปัจจุบัน มีรถวิ่งเข้าหัวออกหัวลำโพงเนี่ย118 ขบวนนะครับผม แต่หลังวันที่ 23 ธันวานี้จะลดเหลือ 22 ขบวนเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมา บอกว่ามีขบวนอะไรบ้างนะครับที่ จะได้วิ่งเข้าหัวลำโพงนะครับผม ก็ 22 ขบวนนี้นะฮะรวมเป็นสายเหนือ 6 ขบวนสายใต้ 2 ขบวนนะฮะ แล้วก็ตะวันออก 14 ขบวนนะครับผม เราไปดูสายเหนือกันก่อนนะครับว่าสายเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ก็อาจจะเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 301 302 นะครับผม ต้นทางกรุงเทพลพบุรีกรุงเทพ ยังวิ่งปกติ นะฮะแต่ จะไม่จอด 5 สถานีนะครับผมก็คือขบวนรถ ธรรมดาเนี่ยจะวิ่งร่วมกับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมก็คือวิ่งทางยกระดับ ไม่จอด 5 สถานีนะฮะจะจอดก็แค่ดอนเมืองกับรังสิตนะครับผม แต่จะวิ่งถึงหัวลำโพงนะครับ ต่อมาเป็นขบวน 313 กับขบวน 314 นะฮะ เป็นกรุงเทพชุมทางบ้านภาชีกับกรุงเทพนะครับผม อีกขบวนหนึ่งนะฮะของสายเหนือ ก็จะเป็น341 และ 342 นะครับผม กรุงเทพชุมทางแก่งคอย แล้วก็กรุงเทพนะครับ ก็วิ่ง 3 ขบวนไป 3 ขบวนกลับ 3 ขบวนนะครับผม สายนี้ก็จะวิ่งขึ้นทางยกระดับบางซื่อนะครับจอดแค่ ดอนเมืองกับรังสิต2 สถานีเท่านั้นนะฮะ ถ้าจะลงพวกบางเขน หลักสี่อะไรพวกนี้ก็ไปใช้ร่วมกับ สายไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมก็ อัตราค่าโดยสารขั้นต่ำนะฮะ12 บาทตามนี้นะฮะ ส่วนสายใต้นะครับผม2 ขบวนต่อวันก็คือ ขบวนรถ ที่ 355 และ 356 นะฮะ ต้นทางกรุงเทพสุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับผม ก็จะวิ่งแค่นี้นะฮะ ส่วนขบวนอื่นๆนั้นจะไปเริ่มต้นที่ สถานีกลางบางซื่อหมดเลยนะฮะ มาดูสายตะวันออกนะครับผมสายตะวันออกนี่คือ 14 ขบวนนะครับผมแน่นอนว่าต้องเยอะหน่อยเพราะ เหมือนกับไง มันยังไม่มีต้นทางปลายทางที่ชัดเจนนะครับผมก็ต้อง ใช้หัวลำโพงไปก่อนแต่จะลด ปริมาณขบวนรถลงนะครับผม มาดูกันว่ามีขบวนอะไรบ้างนะฮะ ขบวนที่275 276นะครับผม กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะฮะแล้วก็กรุงเทพนะครับ ขบวนต่อไปเป็นขบวน279และ280อันนี้ก็กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกเหมือนกันแล้วก็กรุงเทพเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นขบวน281และ282กรุงเทพกบินทร์บุรีกรุงเทพนะฮะ ขบวนต่อไปเป็นขบวน283และ284กรุงเทพบ้านภูตาหลวงและก็กรุงเทพนะครับ ขบวน371และ372กรุงเทพปราจีนบุรีกรุงเทพนะครับ ขบวน383และ384กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา กรุงเทพนะฮะ ขบวนสุดท้ายนะครับผมขบวน391และ ขบวน380กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราแล้วก็กรุงเทพนะครับผมอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวล22ขบวนที่จะวิ่งเข้าสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะฮะหลังวันที่23ธันวานี้ จะเหลืออยู่แค่22ขบวนนี้ส่วน ขบวนรถนำเที่ยวขบวนรถ โดยสาร ไปเหมือนกับไงขบวนรถนำเที่ยวแหละฮะ จะ ยังไม่ชัดเจนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่หัวลำโพงเหมือนกัน ก็จะวิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์รวมถึง รถจักรไอน้ำนะครับผมในแต่ละวันสำคัญสำคัญเนี่ย คิดว่าน่าจะเริ่มที่หัวลำโพงนะฮะ ก็ อันนี้ชัวร์แล้วนะครับผม ส่วนตารางของบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อเนี่ยคือผมเคยเกริ่นไปรอบนึงแล้วนะแต่ผมมาดูอีกทีหนึ่งมันยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างก็คือสายใต้มันยังไม่เรียบร้อย จริงๆคือมันยังไม่เรียบร้อยนะฮะตามที่ทางวงในเขาว่ากันมานะครับเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือมันไม่สามารถเปิดพร้อมกันได้ เหมือนกับสายอีสานสายเหนือนะฮะด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมานะขบวนรถมันหยุดไปเยอะ อีกอย่างหนึ่ง รถมันเหมือนกับห้ามล้อมันล็อกอ่ะ ก็ต้องทำการแก้ไขกันยาวและรถไม่พอวิ่งกันนะฮะช่วงนี้ และที่สำคัญคือเส้นทาง รถไฟฟ้าสายสีแดงพวกตลิ่งชันเนี่ยเห็นเขาว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่ 100% นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง แต่หลักๆแล้วกำหนดการมันประมาณนี้นะฮะ น่าจะสุดแค่บางซื่ออาจจะเป็นบางซื่อเก่าก่อน ยังไม่ได้ขึ้นไป สถานีกลางบางซื่อนะครับผมสำหรับสายใต้นะสำหรับสายใต้ แต่สายอีสานสายเหนือก็คือวิ่ง บางซื่อแน่นอนนะครับผมแต่ ตารางยังไม่ชัวร์เดี๋ยวถ้าชัวร์เดี๋ยวจะมา ทำให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีนะครับว่า ขบวนไหน วิ่งเวลาไหนถึงเวลาไหน อันนั้นก็อีกทีนะครับผมก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย